สวัสดีครับผมก็ นี่ครับ เข้ามาใส่บ่วงหนูครับดูครับท่านผู้ชมดูทางเข้าผมนะ นี่ครับดินนะอัดเต็มล้อรถผมเลยนะ นี่ ผมเข้ามาเมื่อกี้ครับนี่ <laughs> นี่ครับทางเละอย่างนี้เลยนะครับผม ก็มาดักไว้ก่อนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวผมก็เดินไล่ดักแนวนี้ไปก่อนเลย ตรงนี้มันจะเป็นดอนๆหนูน่าจะอยู่ฝั่งดอนนี้แหละครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวไป ดักกันเลยครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ก็วันนั้นที่เราใส่กันแล้วน้ำมันท่วมไปนะครับ วันนี้มันก็จะพอมีทางอยู่ข้างบนบนเงี้ยครับท่านผู้ชมผมก็เลยลองใส่ดูนะครับผม เนี่ย น่าจะได้ตัวอยู่หรอกครับท่านผู้ชม นี่ครับ ทางสวยอยู่ครับ นี่ครับ วิธีใส่บ่วงก็ใส่บ่วง สูงกว่าพื้นนะครับท่านผู้ชม อีกเช่นเคยนะครับ นี่ก็มีคนมาดักนะครับ เขาดักห้างครับเขาดักน้อยดักห้างดักไปข้างบนนู่นแหละ โอ้ย เอาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เช้าครับมาลุ้นกันทีเดียวนะครับผม รอลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าทีเดียว เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้เช้าลุ้นกันครับ สวัสดียามเช้ากันอีกครั้งครับผม ก็นี้พายามบวงนู่ครับผมโอ้โหไม่รู้จะเป็นยังไงครับท่านผู้ชม นู่นเป็ดมาแล้วครับ <laughs> เป็ดมาลงแล้วครับผมโอ้โหดักผมดักไว้แต่วันด้วยเมื่อวาน นี่เป็ดโอ้ย หมายนี้ก็หมายสุดท้ายแล้วมารอบนี้ก็รอบสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม <coughs> ไม่รู้ว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับโอ้ยเป็ด รอบนี้ดักได้รอบสุดท้ายแล้วครับเพราะเป็ดลงแล้ว ดักไม่ได้แล้วครับผม โอ้ท่านผู้ชมครับแต้มแรกครับผม โอ้ยขนาดเป็ดลงนี่ยังได้แต้มนะครับ แต้มเล็กๆตัวเล็กๆตัวไม่ใหญ่ครับผม ลุ้นกันยาวๆครับ เป็ดยังเยอะ19,000โอ้ ไม่ใช่น้อยครับเป็ด19,000ครับผม ดักได้วันนี้วันเดียวครับผม ก็พอดีเขามาเลี้ยงเป็ดนะเป็ดไม่ใช่น้อยครับท่านผู้ชม 19,000 โอ้โห เขาบอกเดิมมันมี 22,000 ตายไปประมาณ 3,000 เขาว่างั้นนะ เอาครับเราก็ลุ้นของเราต่อ ยังพอมีตัวครับพอมีตัวอยู่ครับผม <laughs> พอได้ตัวอยู่ครับ ชนอยู่ครับมีชนนะครับ ยังมีชนอยู่ เสียดายครับแม่มาดักต่อไม่ได้แล้วนะ <laughs> เสียดายจริงๆครับ ป๊อด ป๊อดถือตัวน้อยเดียว เอาครับเอาคือเก่าติดตายก็ต้องเอา ทำไงได้ครับติดตายแล้ว โอ้บ่วงชนดีนะครับเนี่ย น่าจะเป็นหนูตัวเล็กหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ชนดีเหลือเกิน สวยงาม โอ้โห หนึ่งแต้มครับผม สวยงาม ติดตายเลยครับ ชนดีครับเนี่ย คันนี้ก็ชนนะครับเนี่ยแต่ไม่ติด น่าจะเป็นหนูตัวเล็กครับท่านผู้ชม คันนี้น่าติดไม่ติดครับ ไปติดคันนู้นครับผมนอน นอนเรียบร้อยครับผมนี่ครับผม แจ๋วแจ๋ว น้ำเริ่มลดแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยเสียดายครับผม นั่น อีกหนึ่งครับผมสวยงาม ข้างหน้ามีติดอยู่ครับนู่นนู่นนู่น นั่นดึงใหญ่เลยดุกดุกดุก ขาโน้นชนไม่ติดนะครับ คันนี้เรียบร้อยครับนี่ สวยงาม แจ๋วครับแจ๋ว เดี๋ยวลุ้นแนวนี้ครับน้ำลดหมดแล้วครับเนี่ยเสียดายจังครับท่านผู้ชม นี่กระดุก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 นู่นท่านผู้ชม ปอดดุกดุกดุกว้าว โอ้โห เรียบร้อยสิครับนู่นนู่น กระดุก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  สวยงามครับสวยงาม โอ้ เดี๋ยวถ่ายชมข้างหน้าก่อนท่านผู้ชม คันนี้ชนไม่ติดครับคันนี้เรียบร้อยครับ มีตัวไหมเอ่ย เคลียร์ดูก่อน อ้าวเรียบร้อยครับหนึ่งแต้ม นี่ครับผม ดุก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 นี่ อ้าวครับผม เดี๋ยวไปลุ้นคันหน้าต่อครับผมคันนี้ชนนะครับไม่ติดเสียดาย ติดอีกแล้วครับสองตัวคู่ครับผม โอ้นุ่นท้องข้าวครับอันนู้นท้องข้าว อีนี้น่าจะเป็นหนูพุกนะครับตัวล่าง น่าจะเป็นหนูพุกท่านผู้ชม นี่ ว่าแล้วครับผมโอ้โห โอ้ หนูพุกครับตัวใหญ่ๆครับผม โอ้ แจ๋วครับแจ๋วครับ สามใหม่เก่าน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชม นี่หนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม สวยงามได้แต้มเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม โอ้นี่หนูเริ่มลงนี่อีกแล้วครับเนี่ย โอ้เสียดายครับท่านผู้ชมเนี่ย หนูเริ่มวิ่งวิ่งมีร่องหนูอีกแล้วอ่ะ เนี่ยน้ำมันลดนะครับเมื่อวานนี้ผมมาดักน้ำยังไม่ลดเลยน้ำยัง อยู่เยอะนะครับ พอมาเช้าน้ำมันลงแล้ว จากใหม่เก่าครับใหม่ที่ว่าผมมาดักแล้วน้ำมันท่วมเยอะๆนะครับท่านผู้ชม ก็ผมก็มาซ้ำครับ ก็ถือว่าได้ตัวอ้าวนี่ตัวนะ ติดนี่ตัวท่านผู้ชม ติดนี่ตัวครับ <laughs> นี่ <laughs> อ้าว ยังมีให้ลุ้นกันอีกนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม นี่เรียบร้อยอีกหนึ่งครับผม ติดเลี้ยว ออกก่อน เก็บคันนี้ก่อน ข้างหน้านี่ตัวไหมเหมือนจะมีตัวนะครับข้างหน้า คันนี้ชนนะครับไม่ติดนะครับท่านผู้ชม คันนี้อ่ะอ้าวคันนี้เรียบร้อยครับผม โอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อยครับคันนี้ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ใส่ไว้ปากรูนะมีตัวครับเนี่ยปากรูชนนะครับ นี่เรียบร้อยครับหนึ่งแต้มเอ้านู่นอีกหนึ่งตัวครับ หุย ทีนี้โดนหนูพุกครับ <laughs> พุกรุ่นๆครับพุกไม่ค่อยใหญ่นะครับพุกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ พุกรุ่นๆครับ ถือว่าแต้มดีนะครับเช้านี้ใช้ได้ครับผมผลงาน โอ้โหอีกแล้วครับผม ได้ตัวอีกแล้วนั่น เรียบร้อยครับผม สวยงาม ไอ้สองคันนี้ทางสวยครับ ไม่รู้จะโดนตัวหรือเปล่านะทางสวยๆ โอ้ชนครับชนทั้งสองคันเลย แต่ไม่มีตัวติดครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ดักไว้เมื่อวานนี้ เป็ดลงไม่พอเผาไฟอีกดูดิ โอ้โห นี่เผาไฟครับดีนะ ยังอยู่ ก็มีโดนเผาไปก็มีนะบ่วงผมอะ โดนเผาไปคันหนึ่งครับท่านผู้ชม ดูดีเนี่ยคันหน้านี่โดนเผาเลยเนี่ย นี่ครับโอ้โหแต่ติดนู่นนะท่านผู้ชม ดูเอาบ่วงโดนเผานะครับนี่ปลายธงผมไหมครับว้าว <laughs> นี่ โดนเผาไฟนะเมื่อวาน แต่ได้หนูครับนี่ สวยงามครับหนึ่งตัวฮ่า โอ้โหบ่วงโดนเผาแต่ได้แต้มครับ <laughs> นี่ครับเผาไฟนะครับนี่รอยเผาเมื่อวานนี้เลย คนเลี้ยงเป็ดนี่แหละเผา หนึ่งแต้ม มีให้ลุ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ก็เหลืออีกไม่กี่คันแล้วครับไกลแล้วล่ะ เหลือตัดมาทางนี้แล้วก็ไปทางนู้นไม่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม โอ้ตรงนี้ได้ตัวไหมเอ่ย อ้าวเรียบร้อยครับนี่ เที่ยวที่แล้วไม่ได้ตัวครับซ้ำเที่ยวนี้เรียบร้อยครับ หนึ่งตัวโอ้ตรงนี้น้ำลดแล้วครับเนี่ยเสียดาย อีกเว้นไว้สักวันสองวันนี้ดักได้เลยนะครับท่านผู้ชมแนวนี้นะ เสียดายมาก ถ้าเป็ดไม่ลงนะผมดักได้อีกสองเที่ยวอะท่านผู้ชม นู่นข้างหน้ามีคันล้มครับ มีคันล้มครับท่านผู้ชม มีคันล้มมีคันล้มอีกแล้ว มีตัวไหมเอ่ย โอ้โหเรียบร้อยครับมีตัวแน่นอนเห็นแล้ว เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วนี่ไง เห็นตัวเห็นหางแล้ว โอ้โหเรียบร้อยครับหนึ่งแต้ม งานนี้ติดดิ ติดหรือเปล่าเอ่ย พันยาเหลือเกิน เคลียร์ดูก่อนนะครับท่านผู้ชม ลักษณะเพื่อความปลอดภัยอ๋อติดครับหนึ่งแต้ม ต้องเคลียร์ดูก่อนครับพันหญ้าอย่างนี้เรามองไม่เห็นตัวอันตรายครับ เป็นงูขึ้นมาลำบาก นั่น อีกหนึ่งแต้มครับผม สวยงาม โอ้โห สุกดีจังเลยครับนี่ ท่านผู้ชม ข้างหน้าอีกหนึ่งแต้มครับ เห็นแล้ว สวยงามครับผม <laughs> ว้าวสวยงาม โอ้ย โอ้ย แกะไม่ออก <laughs> โอ้ยทั้งเป็ดลงทั้งเผาไฟนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยอีกหนึ่งครับป๊อดฮะ โอ้เสียดายจริงๆครับ น่าจะซ้ำได้อีกนะครับแต่ซ้ำไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้น่าดักอีกแต่ก็ไม่ได้ดัก เสียดายจริงๆเสียดายมากครับท่านผู้ชม หมายนี้ คันสุดท้ายแล้วมั้งท่านผู้ชม คันสุดท้ายแล้วนะไม่มีแล้วหมดแล้วครับ โอ้ท่านผู้ชมครับเป็ดอย่างเยอะครับผม ป๊อดอย่างเยอะเลย นี่ครับโอ้ มหาศาลครับผม โอ้เดินเป็นแถวเลยครับ โอ้ย วันนี้ยามบ่วงกลางฝูงเป็ดเลยครับท่านผู้ชม <laughs> เยอะจริงๆครับ เดินเป็นแถวสวยงามเหลือเกิน เอาครับเดี๋ยวเราสรุปยอดเราดีกว่า นี่ครับผมผลงานครับสำหรับ เช้านี้ครับท่านผู้ชมก็ได้พอสมควรครับผม ก็ถือว่าเยอะอยู่นะท่านผู้ชม บ่วงไม่เยอะเท่าไหร่ครับบ่วง100 กว่าเอง ผลงานถือว่าดีอยู่ครับ ก็หมายนี้ผมก็ใส่มา4 วันแล้วครับท่านผู้ชม ก็ได้เวลาครับสละหมายแล้วครับผมเพราะเป็ดลงครับผม ทีแรกก็ว่าจะใส่ต่อครับผมก็ใส่ไม่ได้แล้วครับ นี่ครับเต็มตำทางเลยครับผม โอ้ยแย่ๆ <laughs> ไม่รู้จะไปทางไหนครับก็โอเคครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ